บางทีเราอายุเยอะเราลืมนะคะอาจจะอายุเยอะแค่ไหนขอให้เราสนใจเชิญเลยค่ะดีค่ะโรงเรียนนี้นะคะสวัสดีค่ะฉันชื่อจิรภายาขอบค่ะมาจากประเทศเยอรมนีนะคะทำงานที่เยอรมันสนใจที่จะเปิดร้าน
ที่มาโรงเรียนนี้มีเรียนคอร์สอะไรบ้างคะ
กระชับหน้าแล้วก็นวดหน้าสายคันทิเบต
ก่อนมาเรียนนี่คือคาดหวังอะไรไว้บ้างคะ
ไม่คาดหวังตัวเองค่ะกลัวตัวเองที่จะทำไม่ได้แต่พอมาเรียนจริงๆมีอาจารย์ที่ดีมากและอาจารย์ที่สอนและประกบเราค่ะ
ได้ลองเป็นหุ่นให้เพื่อนน่ะรู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนค่ะเด็กขึ้นค่ะหน้าใสแล้วก็หน้าเนียนและนุ่มขึ้นด้วยนะคะจาก52นะคะ
ค่ะ
กลายเป็นเด็กค่ะวันนี้นะคะ
แล้วคิดว่ากลับไปนี่คือจะเอาวิชาความรู้กลับไปเปิดร้านได้เลยไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะแบบดีค่ะคือเราได้ไปเพิ่มเติมมีอันใหม่ขึ้นมา
มีเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะเขาอยากมาเรียนนะคะ
ค่ะ
แล้วเขากลัวว่าจะทำไม่ได้อะพี่พาจะแนะนำเพื่อนยังไงบ้าง
ไม่ต้องกลัวค่ะอาจารย์ที่นี่สอนดีมากและประกบเราดีมากเลยบางทีเราอายุเยอะเราลืมนะคะอาจจะอายุเยอะแค่ไหนขอให้เราสนใจเชิญเลยค่ะดีค่ะโรงเรียนนี้นะคะสอนดีอาจารย์ดีมากค่ะ <laughs>